แต่ก่อนอยู่บ้านนำแม่บ่เคยอึดน้ำใช้เนาะค่ะ เพราะว่าบ้านอยู่ท้ายหมู่บ้าน น้ำประปาก็สิไหลไปฮอด พอขึ้นมาอยู่บ้านเจ้าของ เดือนเมษามา เริ่มต้นเมษามาเริ่มลำบากแล้วค่ะ มื้อนี้ทำการลักน้ำนะคะ เพิ่งไปดูจากยูทูบมาเนาะ ได้สายยางมาจากบ้านน้าก็เลยมาเฮ็ดการลักน้ำจากอ่างอ้ายเนาะค่ะ วิธีการลักน้ำเนาะ เขาเอิ้นเนาะ จุ่มสายยางลงไปฝั่งนั้นเพื่อให้มันไหลข้ามฟากมาฝั่งนี้ เอาไว้ใกล้ๆถังค่ะ สิได้ยกน้ำรองน้ำ แล้วก็สิได้เอาไปเทใส่ถัง ไว้ถ้าใช้ต่อไปเนาะค่ะ ลำบากหลายก็แม่นบ่มีน้ำใช้ละล่ะ จะแม่นฮู้ค่ามันคักซะ น้ำซักผ้าก็ได้เอาไปหดน้ำต้นไม้เด้อค่ะ บ่กล้าทิ้งซุมื้อนี้ ย้านบ่มีน้ำใช้ บ่มีย้านน้ำหดผักเนาะ ต้องเจาะบาดาลแล้วค่ะ หาเงินก่อน สักพักค่อยสิได้เจาะจ้า ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอคุณครูนะคะ ขอบคุณค่ะ